ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ มาดูข้างในสาย โอ้ อย่างดีเลยครับ ตัวเนี้ย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิวตัวสายฉีดชำระนะครับ ราคา 48 บาท มาดูกันครับว่าข้างในจะเป็นยังไง และคุณภาพจะดีแค่ไหนครับ มาเริ่มกันเลย ในส่วนของตัวสายนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาที่ 150 เซนติเมตรนะครับ ก็ประมาณ 1.5 เมตรนะครับ ในตัวสายค่อนข้างดีนะครับ ก็คือเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหัวตรงนี้นะครับ แล้วข้างในสายมีเส้นลวดนะครับ ถักหุ้มสายยางอีกทีนะครับ คุณภาพค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทองแดงนะครับ หัวทองแดง ตัวนี้ก็เป็นซีลยางนะครับ ตัวนี้น่าจะทนมากนะครับ ในราคาแค่ 48 บาทนะครับ ที่ผมสั่งมา ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ มาดูข้างในสาย โอ้ อย่างดีเลยครับ ตัวเนี้ย ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ